ณ ปัจจุบันเนี่ยการเฝ้าระวังโรคกุ้งทะเลเนี่ยที่กรมประมงดำเนินการอยู่ และในตามหลักสากลที่ต้องดำเนินการก็คือจะมีแยกเป็น2ประเภทก็คือเชิงรับกับเชิงรุก เชิงรับคืออะไร เชิงรับเนี่ยเป็นการเฝ้าระวังโดยที่เราไม่ได้กำหนดชนิดโรคที่ต้องเฝ้าระวังนะคะไม่ได้กำหนดกลุ่มประชากรอาจจะเป็นโรคกุ้งโรคปลาโรคหอยได้ทุกอย่างนะคะไม่ได้วางแผนการเก็บตัวอย่าง ที่มาของข้อมูลพวกนี้คือมาจากสัตว์น้ำป่วยที่เกษตรกรหิ้วเข้ามาตรวจณห้องปฏิบัติการ หรือไม่ก็มาจากข่าวสารการเกิดโรคจากสื่อจากโซเชียลจาก Facebook พวกนี้ถือว่าเป็น ข้อมูลเชิงรับที่เป็นการเฝ้าระวังเชิงรับ อีกแบบหนึ่งที่กรมทำอยู่ก็คือเป็นการเฝ้าระวังเชิงรุก เชิงรุกเราจะต้องกำหนดว่าเราจะเฝ้าระวังโรคอะไร ถ้าเราต้องการจะบอกว่าประเทศเราไม่มีโรค3โรคเมื่อกี้นั่นคือเราต้องกำหนดชนิดโรคนั้น ต้องกำหนดว่า ชนิดสัตว์ที่เราต้องการจะบอกว่าปลอดโรคคือวัยไหน คือเป็นบ่อเลี้ยง เป็นโรงเพาะฟัก หรือว่าเป็นระยะไหนนะคะ ต้องมีการวางแผน เก็บตัวอย่างที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น แล้วก็ที่สำคัญจะต้องมีการกำหนดวิธีตรวจ ที่มีความเชื่อถือได้ นั่นคือณปัจจุบันก็คือใช้ PCR ในการตรวจ การเฝ้าระวังเชิงรับที่เราทำอยู่ก็คือที่ท่านหิ้วตัวอย่างเข้าไปใช้บริการของห้องแลบของกรมประมง อันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกตัวอย่าง walk in นะคะ อีกอันหนึ่งที่เราเฝ้าระวังก็คือเป็นฟาร์มสัตว์น้ำส่งออก ถ้าใครที่ประกอบกิจกรรมสัตว์น้ำส่งออก ท่านจะต้องไปขึ้นสอ3สอ4ซึ่งกรมจะเข้าไปตรวจเฝ้าระวังโรคให้ ต้องปลอดโรค2 ปีติดต่อกันท่านจึงจะสามารถส่งออกได้ นะคะ อันนี้เป็นข้อกำหนด ถ้าฟาร์มไหนที่คิดว่าท่าน มีลูกค้าต่างประเทศ อยากจะแนะนำให้ไปขึ้น ทะเบียนสอ3ก็คือสถานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการส่งออก เนื่องจากว่าถ้าท่านมีการเฝ้าระวังโรคไม่ครบ2 ปีเนี่ยจะไม่สามารถส่งออกได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีแผนว่าในอนาคตเนี่ยเรามีลูกค้าแน่ๆก็อยากแนะนำให้ไป ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประมงจังหวัด นะคะแล้วก็จะมีกระบวนการในการทำให้ท่านได้รับใบรับรองสถานะปลอดโรคผลการตรวจเฝ้าระวังโรคกุ้งทะเล ของกรมนะคะอันนี้แยกเป็น ไตรมาสแรกเราแยกตามปีงบประมาณนะคะตุลาคมถึงธันวา 2561 แล้วก็อันนี้ล่าสุดมกราถึงมีนาคม ท่านจะเห็นว่าจะแยกให้เห็นตามประเภทของตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างที่เกษตรกรหิ้วเข้ามาให้กรมตรวจ จะเห็นว่าในนอเพลียสกุ้งขาวนะคะ ตัวที่ยังมีปัญหาอยู่ก็คือ ESP ถามว่ามันอยู่ในตัวนอเพลียสไหมมันอาจจะไม่ได้อยู่ในตัวนอเพลียสแต่มันถือว่าอยู่ในระบบฟาร์มของเราอาจจะมาจากพ่อแม่พันธุ์อาจจะมาจาก ส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ถือว่า ตัวอย่างที่เอามาตรวจที่เราเนี่ยนอเพลียสมีการพบการติดเชื้อ ESP ณ ตอนนี้ถ้าท่านดูตามรายการโรค ESP Happen นี่คือ EMS นะคะตัวแดงหัวเหลือง IH Cholera แล้วก็ IM IMNV Nauplius เนี่ยจะมีปัญหาอยู่เฉพาะตัว EHP ตัวเดียวนะคะ ตัวอย่างลูกกุ้งขาว ลูกกุ้ง PL นะคะ จากโรงอนุบาลที่ก่อนที่จะไปลงบ่อเลี้ยง จะเห็นว่าจำนวนเชื้อที่เราเจอเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น อย่างไตรมาส 2 EHP จะเจออยู่ 9% มีเจอ Happen บ้างนิดหน่อย IHHNV แล้วก็ตัวแดง นะคะ เมื่อลงไปฟาร์มเลี้ยงจะเห็นว่า ตัวที่เป็นปัญหามากคือ EHP นะคะ เป็น Happen ตัวแดง หัวเหลืองในบางพื้นที่นะคะ แล้วก็มี IHHN บ้างในบางพื้นที่ ตัวอย่างพ่อแม่พันธุ์กุ้งขาวในไตรมาสที่2เนี่ยเราเจอ EHP อยู่ประมาณ 20% จากผลการเฝ้าระวังของกรมเราจะเห็นว่า เชื้อหรือว่าโรคที่ยังมีปัญหาสำหรับเราอยู่ณตอนนี้ก็จะมี EHP ซึ่งอันนี้หลายคนก็จะบอกว่าทำให้เป็นสาเหตุของขี้ขาว ขี้ขาวมันก็หลายสาเหตุนะคะ แต่ EHP ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เนาะ ถัดมาตัวที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือ Happen บางคนแก้ปัญหาได้ แต่หลายท่านที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ก็ยังเจอปัญหานี้อยู่ในฟาร์ม ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวแดง ตัวนี้อยู่กับเรามานานแล้วเราก็ แก้ไขค่อนข้างลำบาก เนื่องจากว่ามันมีตัว พาหะ ที่สามารถไวรับต่อเชื้อตัวแดงเนี่ยเยอะมากเป็นหลายร้อยชนิด ถ้าเปรียบเทียบกับเชื้อตัวอื่นๆเนี่ยตัวแดงก็เลยจะจัดการยากกว่าตัวอื่นๆนะคะ